สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดท่าสีโพธิ์เหนือ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลท่าตูม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง โรงเรียนวัดท่าสีโพธิ์เหนือของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด คนนะคะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่กำลังพัฒนายังขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันโควิด ซึ่งตอนนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เป็นร้านภูตะวัน และผู้ ผู้ใหญ่ที่ช่วยสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้เด็กๆได้ปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจริงๆสำหรับโอกาสนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ท่านท่านมีอะไรกล่าวเกี่ยวกับอ่านโยบายของกระทรวงศึกษาบ้างไหมครับ
ค่ะ สำหรับนโยบายของกระทรวงศึกษาในการป้องกันนะคะ หรือการจัดการศึกษาในช่วงนี้ก็มีการให้โอกาสในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนน่ะหลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนวัดท่าสีโพเหนือของเราก็ที่ผ่านมาเรายังใช้วิธีการเปิด on hand แต่วันนี้เราโชคดีมีผู้ใหญ่สนับสนุนในการที่จะป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นี้ เราก็เลยได้รับโอกาสเปิด onsite วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ